สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท่ EP ที่ 92 นะครับผมก็ EP นี้นี่ครับทุกคนพวกพี่นะฮะจะเป็นแร้งแกน 4 คนนะครับไปจีบสาวในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้ครับบอกเลยว่าเราแต่งตัวแบบสายเติมไฮไลท์กันนั่นเองนะครับออกแนวแบบสายเติมทั้งตัวเนาะแล้วก็จะเป็นสายไฮไลท์ไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ครับเราจะไปแบบเปลี่ยนชื่อไปด้วยเนาะนะครับตามนี้เลยนะฮะตอนนี้พี่เปลี่ยนชื่อไปแล้วนะครับเป็นคิมูชินะครับแล้วก็นะครับตอนนี้ในตี้ครับจะเป็นแร้งแกนทั้งหมดเลยเนาะนะครับแล้วก็ครับตอนนี้ครับพี่อยู่แร้งแกนนะครับแต้ม1170นะครับผมก็ตามนี้เลย แล้วก็วันนี้ครับท่าทางของเรานะครับก็จะเอาไปตามนี้นะครับผมจะเป็นท่าถ่ายแรงนะครับแล้วก็ครับจะมีเป็นท่า skin ปืนต่างๆครับก็คือครบนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมโอเคครับแล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วก็นะครับขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นท่าให้หัวใจนั่นเองนะครับเพราะวันนี้เราจะไปจีบสาวกันนะครับแร้งแกนจีบสาวจะติดหรือเปล่าตรงนี้ก็อย่าลืมลุ้นกันด้วยนะครับผมโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคน let's go นี่หล่อเท่อะจืบปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราชวนเพื่อนนะครับมา act กันดีกว่าเนาะเฮ้ยเดี๋ยวว่าเราจะไปหาสาวดีครับเพื่อนผมไปมอสาวอยู่ฮะเฮ้ยเอาสาวคนนี้ดิเอาเดี๋ยวดิเฮ้ยลมให้หัวใจดิ นะทุกคนนะครับนี่โคตรเฟี้ยวบอกเลยแบบจีบสาวนะครับแล้วก็กดเตะบอลมาหนึ่งทีฮะนี่โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะฮะโจ๊ะโจ๊ะหล่อเท่หล่อเท่ครับแล้วก็ให้หัวใจอีกหนึ่งทีครับเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะนี่ย่อย่อเอาเขาหนีอ่ะเฮ้ยโดนสาวเมินอ่ะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเกินไปเฮ้ยโดนเมินว่ะเฮ้ยโดนเมินอ่ะเอาไงวะโดนเมินอย่างงี้ต้องเอาไงดีวะเอาไงดีวะเย็ดเย็ดเฮ้ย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 เดี๋ยวเฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้เกินโอ้เกินไปเฮ้ยทุกคนสาวเมินผมว่านี่แอคใส่แม่งเลยนี่แอคใส่แม่งเลยแอคใส่แม่งเลย แอคใส่แม่งเลยโอเคโอเคโอเคดีตึงๆบอกเลยตึงๆบอกเลยให้ทุกคนครับตึงๆโอ้โดนสาวเมินนะทุกคนเฮ้ยเอาไงวะทุกคนนะกับสาวคนนี้เอาไงดีวะฮะเอาไงดีวะทุกคนโอ้โห แหมเมินเราอย่างนี้โอ้เกินเฮ้ยแม่งเมินเราแบบเมินได้ลงคอโอ้โหเกินไปแหมพวกผมก็เท่อยู่นะทุกคนแต่โดนเมินได้ไงฮะไม่รู้ฮะโอ้โหแหมเฮ้ยเดี๋ยวปักธงใส่หน้าเลยไหมเอาไหมเอาเลยไหมโดนเมินขนาดนี้เอาเลยไหมอาริกาโตะวะซันนะฮะโอ้ล่องอาริกาโตะนะฮะเดี๋ยวถ่ายแรงมาหนึ่งทีโจ๊ะเข้าให้ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคใส่เลยไหมทุกคนครับมาหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวมาทุกคนครับมาเฮ้ยปักธงรีบมาหนึ่งสองสาม โคตรเท่บอกเลยก็ถ่ายแรงแกมาหนึ่งทีให้ทุกคนครับแล้วก็ครับนี่โอเคนี่แหมมันร้องมันกวนตีนมันบอกว่าหุ้ยว่าซ่านยืนงงในดงตีน <laughs> งงส้นตีนไงโอ้โหแหมเมินเราแหมไม่ไหวเลยนะทุกคนแหมเมินเราเหี้ยเกินโอ้เมินอย่างนี้เลยโอ้ไม่ไหวนะไม่ไหวนะแล้วมามุดผู้บ่าวคนนี้เป็นแฟนกันปะเนี่ย ทิศรักไมเบมี่ไมอ้าวใช่มันเป็นแฟนกันเว้ยเฮ้ยมันเป็นแฟนกันเอ้ยขอเมียดิขอเมียดิเฮ้ยขอเมียนายได้เปล่าขอเมียนายได้เปล่าขอเมียนายได้เปล่าเอาดินี่ขอเมียนายได้เปล่าก็ให้อีกทีนึงอ่ะเจอเขาให้นี่เอ้ยผมชอบอ่ะผมรักอ่ะเอ้ยเผื่อผมรักเมียนายอ่ะผมรักเมียนายอ่ะเอาดิไม่ได้ครับผมรักเมียนายอ่ะ เอาดิผมว่าเมียนายก็รักผมนะก็แรงพิมพ์มาดิเอ้ยช่วยแรงพิมพ์นะลองพิมพ์ดิผมว่าเมียนายก็รักผมนะนี่ผมว่าเมียนายก็รักผมนะนี่อาจื้อเขาให้เอ้ยมองฟ้านะฮะเอ้ยกาเทยก็เอาหมดนะฮะจังหวะนี้เอาหมดแหละ เอาหมดนี่เอาหมดเอ้ยเอาหมดไปดิเอาหมดไปดิเอาหมดอะบอกเลย <laughs> ไม่สนนะไม่เกี่ยงเพศนะฮะเอาหมดครับเรารักหมดรักหมดนะเอาหมดเอาดิเอาหมดอะครับนี่ก็ปักธงใส่หน้าอีกทีนึงเจอเขาให้โอ้โหโดนสาวเมินอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะทุกคนถ่ายแรงอีกทีนึงครับแล้วก็เดาะบอลฮะนี่แล้วก็ถ่ายแรงอีกทีนี้ปาดคอใส่ดิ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 ปาดคอใส่นางดินี่ ต้องงี้เว้ยนี่ของแท้ของแท้ปาดอีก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 นี่ปาดปาดปาด ไม่เมินเมินเมินเนี่ยข้อหาเมินไม่ไหวเลยนะผู้สาวแม่งโอ้โดนสาวเมินใช่แน่แม่เล่นเล่นหน่อยก็ไม่ได้นะโอ้มาเมินอย่างนี้แม่ถ่ายแรงรัวๆปักธงรัวๆแม่งเลยนี่ทุกคนโอเคเป็นผู้หญิงก็ได้ <laughs> ไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยอ่ะห้องนี้แบบผู้สาวแบบเขาเมินพวกเราอ่ะแม่ผู้สาวเมินนี่ต้องปาดคอรัวๆฮะต้องใส่รัวๆผู้สาวอย่างเงี้ยต้องเรียบร้อยต้องโดนพวกเราเนี่ยอย่ามายุ่งว่าสั้นเนี่ยมันไล่ปักธงนี่ปักธงต่อหน้าไม่ ไล่บอกเลยไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยฮะพวกผมกัดไม่ปล่อยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพิมพ์อะไรนะผู้ชายพิมพ์อะไรวะเนี่ยนะจบนะ <laughs> โอ้โหว่าสั้นเนี่ยเอามันเอาอ่ะมันเอาปักธงใส่หน้ารัวๆนี่ปักธงนี่ปักธงรัวๆบอกเลยของแท้ทุกคนอย่าดราม่าคนที่ทำคลิปปั่นๆกันเฉยๆทุกคน <laughs> ปากคำนี่ถ่ายแรงแกมอีกทีถ่ายแรงใส่ถ่ายแรงใส่นี่ถ่ายแรงใส่นี่นี่เย่เต้นไก่ว่ะเย็นเค <laughs> อย่างเพี้ยวโคตรเอานี่เต้นไก่ว่ะเย็นเคโคตรเอา ทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเลยอ่ะไปทุกคนนี่รวยไม่ได้เท่แต่รวยแต่รวย <laughs> แต่รวยเอาดิแต่รวยอ่ะครับผมว่าเปลี่ยนห้องเดือไปผมว่าทุกคนเปลี่ยนห้องเดือไปทุกคนครับเปลี่ยนห้องกันปิ้วดิถ่ายแรงแกใส่อีกทีนึงอ่ะจื๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาผู้สาวเลยดีกว่านะผมให้น้องไปเลงมาแล้วแหละนะมามุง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 ก็ให้หัวใจไปหนึ่งดอกฮะนี่หล่อเท่บอกเลยแล้วก็ครับกดเตะบอลมาหนึ่งทีครับนี่หล่อเท่ๆเลยเชียวเฮ้ยเขานิ่งเหรอเฮ้ยเฮ้ยให้หัวใจด้วยว่ะเยสอย่างเอาอย่างเอาบอกเลยโคตรเอาฮะทุกคนครับห้องนี้คนเยอะอยู่นะแล้วก็ครับกดท่าสกาวมาหนึ่งทีนี่เนี่ยฮะหล่อเท่จัดครับแหมแอคไปก่อนหนึ่งดอกครับแล้วก็ครับกด MP นี่เยสเยสให้หัวใจรอบวงด้วยว่ะเชดเค เอาเรื่องจังวะผู้สาวคนนี้เอาเรื่องว่ะเนี่ยไม่เบาแล้วเราร้ายนักนะร้ายกาจนักนะผู้สาวแม่จะเหมาหมดสี่เลยเหรอวะ <laughs> เฮ้ยเขาจะเอาเหมาหมดสี่เหรอวะเนี่ยทุกคนก็ถ่ายแรงไปหนึ่งทีโจะเข้าให้ครับแล้วก็ครับกดขำไปก่อนฮะรับสี่คนผมไหมเอ้ยรับเอ้ยอ่านไม่ทันเว้ยนะฮะนี่แล้วก็หมุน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 ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ครับกดถ่ายแรงแก้ไปหนึ่งทีเจอฮะโอ้โหก็ครับกดให้หัวใจครับรัวๆรัวๆบอกเลยรัวๆเฮ้ยปักธงดีกว่ามาตรงนี้แหละมาหนึ่งสองสาม อย่างเอาเนี่ยโคตรเอาบอกเลยโคตรเอาเนี่ยเอาซาโคตรตึงตึงเกินนี่แล้วก็แอคไปนะครับแล้วก็พนมมือมาหนึ่งทีครับนี่ หล่อเท่หล่อเท่บอกเลยว่าโคตรหล่ออย่างตึงให้ทุกคนครับนี่แล้วก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับอาจื๊บเข้าให้แล้วก็ครับ ท่าไหนอีกดีครับทุกคนครับปักธงอีกหนึ่งทีบึ้มเข้าให้แล้วก็ให้หัวใจครับนี่แต่ว่าเขาไม่ให้หัวใจผมอ่ะเขาไม่ให้หัวใจผมอ่ะเขาให้แบบเพื่อนผมทั้งนั้นเลยอ่ะเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้หัวใจจากสาวคนนี้วะ ทำไมวะ <laughs> โอ้โหโอ้เกินโอ้เกินเกินเฮ้ยเดี๋ยวเรามีท่าปักธงเราแบบเราก๊อตนะหล่อๆเท่ๆนะแหมไม่ได้ทุกคนถ่ายแรงแกนใส่หนึ่งทีครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ไม่น่ามีแล้วแหละทุกคนครับผมว่าสมควรเปลี่ยนห้องครับผมไม่ได้รับหัวใจจากสาวคนนี้เลยโอ้เศร้าโอ้ยเลิกลัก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 ฮะสาวเลิกลักไอ้สาวเลิกลักเลิกลักโอ้โหเลิกลักโอ้โห <laughs> เลิกลักเลิกลักฮะตอนนี้เลิกลักบอกเลยแล้วก็ให้หัวใจสาวอีกหนึ่งทีทุกคนแต่ผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับสาวเลือกไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย ผมอยากแบบเปลี่ยนห้องแบบไปหาคนใหม่อ่ะผมไม่ได้รับหัวใจอ่ะทุกคนไปทุกคนนะเปลี่ยนห้องกันไปปิ้วเปลี่ยนห้องกันปิ้วหล่อเท่อะจื๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับแต่เราชวนเพื่อนออกไปแอคกันเลยดีกว่านะทุกคนครับมาตรงนี้ตรงนี้ไหมมายืนเรียงตรงนี้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปหาสาวก่อนได้มาเฮ้ยเห็นสาวนี่เอาดิมุงแม่งเลยฮะเอาเลยนี่เอาเลยทุกคนมาทุกคนไหนเตาะสาวย่อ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 นะฮะก็กดถ้าให้หัวใจสาวหนึ่งทีครับแล้วก็กด macro เอาดิแล้วกด macro ด้วยนี่เอาดิเอาดิเอาดินี่หล่อหล่อเท่ๆทั้งตี้นะบอกเลยอย่างตึงอ่ะบอกเลยสาวไม่สนใจวะเอาอย่างดีวะให้หัวใจดิให้หัวใจดิเอ้ยโคตรตึงบอกเลยโคตรตึงโอ้โหเฮ้ยแล้วก็นี่นะครับกดนี่ไปทุกคนเฮ้ยกดไทยเคดิมา1 2 3เออกดไปดินี่หล่อหล่อเท่ๆหล่อเท่จ้านะฮะทุกคนครับนี่แล้วก็ครับกดให้หัวใจสาวอีกหนึ่งทีครับแม่ตึงจัดนี่อยากเซิงทุกคนว่าซ่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนหนีหนีทำไมฮะพิมพ์อย่างนี้แล้วหนีหนีไหมวะฮะพิมพ์มาอย่างนี้แล้วหนีไหมวะฮะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมขอพิมพ์นี่เอาดิเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า เอาเป้า เอาเป้าให้หัวใจอีกหนึ่งทีครับนี่ก็มาดิครับ เอาดิเฮ้ยกดท่าสกานี่มา1 2 3เอ้ยไม่ใช่สกากูกดผิด MP เฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันพิมพ์อะไรวะเนี่ยผู้สาวคนนี้พิมพ์อะไรวะเนี่ยนี่ย่อให้หัวใจหนึ่งทีนี่ลุมสาวจีบสาวนี่หล่อๆให้เขาเมินว่ะให้เอาอย่างไรวะกับคนเมินเงี้ยกดท่าสกาใส่แม่งเลยนี่หล่อเท่นี่เอาเมินเมินเนี่ยปักธงไหมปักธงไหมเอาไหมเอาไหมเฮ้ยถ่ายแรงก่อนดิพัดถ่ายแรงก่อนดิมา1 2 3นี่อย่างตึงแล้วคนเดี๋ยวเราปักธงใส่ผู้สาวคนนี้เลยดีกว่าทุกคนครับมา1 2 3
Take my thong off and my tail go whoop. Take my thong off,
นี่ตึงจ้าดแล้วก็กดให้หัวใจสาวอีกหนึ่งทีนะทุกคนครับนี่ย่อย่อย่อแล้วก็ให้หัวใจไปอีกทีนึงอ่ะชื่อเนี่ยเขาชื่ออะไรผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรวะกินมาม่าอยู่ <laughs> เนี่ยดูชื่ออย่างเฟี้ยวนี่สนใจ14อยู่เปล่าเอ้ยยังสนใจไหมเออยังสนใจไหมครับเออยังสนใจไหมครับยังสนใจเปล่า <laughs> แหมนิ่งนิ่งแม่งเมินเมินว่ะโดนสาวเมินเอาไงดีวะแม่ง เออแม่งพิมพ์มาอย่างงี้แบบพิมพ์ให้อยากแล้วจากไปมันอย่างงี้ก็ไม่ไหวเด้อเออพิมพ์แล้วให้อยากแล้วจากไปทุกคนลาวเฮ้ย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  อะไรอยู่ลาวอ๋อไอ้แม่นึกว่าด่าเราลาวเดี๋ยวมึงโดนเฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ดีๆหน่อยพิมพ์ดีๆหน่อยระวังคำพิมพ์ช่วยเราช่วยระวังคำพูดหน่อยนะไม่ใช่ระวังคำพูดนะเฮ้ยผมพูดไม่ถูกว่ะทุกคนก็ให้หัวใจสาวไปทีนึงทุกคนเฮ้ยไปเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ไม่สาวหญิงเลยโอ้ท้อว่ะยิงเกินพิมพ์ให้อยากแล้วก็จากไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันเดี๋ยวไปปิ้วหล่อเท่อะจื๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับแต่เราตอนนี้ครับผมให้น้องไปหาสาวมาแล้วครับเราไปหาใครดีครับนี่นะครับสาวนี่สาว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 นี่ทุกคนให้หัวใจไปหนึ่งทีครับนี่ครับบอกเลยว่าน้องผมนี่ตาเหี่ยวจริงๆฮะย่อย่อย่อเฮ้ยผัวมันอยู่ด้านหลังผัวอยู่ด้านหลังผัวอยู่ด้านหลังผัวอยู่ด้านหลังเนี่ยผัวยืนอยู่เนี่ย <laughs> ดูดิดูดิดูดิผัวงอนผัวงอนเนี่ยโอ้โหเกินเฮ้ยเอาแล้วผัวงอนแล้วดีเอาว่าเอาว่าเอาว่าทุกคนเฮ้ยงอนแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนโอ้โหเกินนี่ย่อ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 นี่ย่อย่อแล้วก็ให้หัวใจครับให้หัวใจนี่ถ่ายแรงนี่ถ่ายแรงมา1 2 3นี่บอกเลยว่าโคตรตึงก็ให้หัวใจอีกหนึ่งทีครับอาชื้อมาทุกคนมาแล้วก็นี่ skin ปืนนี้ AK 1 2 3บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเท่นี่โคตรเท่บอกเลยแล้วก็นี่ให้หัวใจหนึ่งทีครับสกาดิพัสกา1 2 3
Nope.
นี่ตึงจ้าตึงจ้าแหมผัวหึงนะทุกคนนะนี่ดูแฟนก็ดิดูแฟนก็ดิเหี้ยสงสารเราดิแบบยืนได้แค่มองอ่ะนี่กด MP ดินี่เนี่ยได้แค่มองอะทุกคนดูแฟนเขาดิเฮ้ยดูดิเขาแบบได้แค่มองอ่ะโอ้เกินแล้วก็ให้หัวใจอีกหนึ่งทีครับอาจื๊บแล้วให้แหมดูด้านหลังได้แค่มองเนี่ยพัดมาปักธงอันนี้มา1 2 3
I tell you to stop. Go girl, it's your birthday. Go girl.
ก็ให้หัวใจหนึ่งทีครับทุกคนนี่อย่างตึงอยากตึง เออ <laughs> โคตรตึงบอกเลย <laughs> ก็ถ่ายแรงแกนอีกทีนึงชื่อเขาให้เขาจะหนีเราอีกรอบเนี่ยให้หัวใจหนึ่งทีนี่หล่อเท่บอกเลยผมบอกเลยว่าหล่อเท่จัดทุกคนครับนี่ให้หัวใจรัวๆครับแล้วก็ปักธงใส่นี่ได้แค่มองไอ้เชี่ยดูดิดูเฮ้ยแบบยืนเลยแบบยืนแบบได้แค่มองอ่ะ ยืนแบบน่าสงสารมากเลยดูดิเฮ้ย ดูมันดิ ทุกคนเฮ้ยดูมันดิแบบมันยืนแบบโอ้โหได้แค่มองอะแม่มองทำอะไรเมียกูอะไรเงี้ยทำอะไรเมียกู ไอ้ขอเมียดิขอเมียดิขำมาแม่งแต่ก็สงสารนะก็สงสารนะดิแบบได้แค่มองนิ่งๆแบบได้ยืนมองนี่หล่อๆเท่ๆเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนครับแล้วก็ปักธงใส่อีกทีนึงชิปลูกเราเนี่ยลูกก็เอาจังหวะนี้ <laughs> ไปทุกคนผมว่าไปเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละนะทุกคนครับไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ปักธงหล่อเท่อะชื่อเปลี่ยนห้องปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราชวนเพื่อนไปจีบสาวเลยดีกว่านะเฮ้ยเอาใครดีวะเอาใครดีวะคนนี้ไหมคนนี้ไหมเสื้อขาวเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยเอาไหมเฮ้ยมาลุมนี่มาล้อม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 เฮ้ยให้หัวใจดิให้หัวใจนี่เย้เค อย่างเอาแล้วก็เตะบอลมาหนึ่งทีนะทุกคนครับนี่ล้อมอ่ะบอกเลยว่าล้อมฮะเพราะผมมาล้อมเลยฮะนี่ให้หัวใจไปไอ้นี่มันเกี่ยวอะไรด้วยฮะไอ้นี่มันเขาเรียกว่าอะไรนะตัวประกอบเนี่ยตัวประกอบอย่ามายุ่งเอ้ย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 เอาอีกแล้วสาวหนีแกโอ้เกินอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโดนสาวหนีตลอดเลยวะเป็นไรวะทุกคนโดนสาวหนีตลอดเลยนะนี่ฐานแรงแกนโชว์มาหนึ่งทีครับแล้วก็กด AK นี่กดท่ามาดิกดท่ามาดินี่หล่อๆเท่ๆบอกเลยแหมเมินเราได้ลงคอไม่ไหวเลยนะเนี่ยมามุดไม่ใช่มามุดเนี่ยมามุงแล้วก็หนีอย่างนี้ไม่ไหวเด้อทุกคนแล้วก็ครับ MP มาหนึ่งดอกฮะหนีอย่างเอาอย่างเอาบอกเลยว่าโคตรเอานะฮะแล้วก็ครับกดท่าสกาหนึ่งทีนี่หล่อเท่บอกเลยว่าโคตรเท่พวกผมเนี่ยมันโคตรเท่ฮะแล้วก็ครับกดท่าไหนอีกครับทุกคนครับแรงแกมาหนึ่งทีนี่หล่อๆเท่ๆเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราปักธงไหมเฮ้ยปักธงไหมปักธงไหมปักธงไหมพัดพัดพัดเดี๋ยวกด MP พร้อมพี่นี่มา1 2 3นี่โคตรตึงบอกเลยว่าโคตรตึงเฮ้ยโคตรตึงบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรเท่ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงเลยดีกว่ามาปักธงมา1 2 3นี่อย่างเอาแล้วก็ครับกดให้หัวใจอีกหนึ่งทีอันนี้หล่อเท่แล้วก็ครับกดสกาไม่ใช่สกา AK โอ้โหพูด skin ปืนผิดตลอดเลยให้ผมเนี่ยไม่รู้เป็นไรเนี่ยฮะนี่หล่อๆเท่ๆหลงรักพวกผมยัง <laughs> นะฮะไอ้รักพวกผมได้แล้ว รักผมไหมรักผมไหม <laughs> ทุกคนแต่ผมว่า EP นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ EP หน้านะครับอยากให้ทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆนี่หล่อเทพอีกหนึ่งทีก็ให้หัวใจปิ้ว